โอ้ สวัสดีครับผม โอ้ ปวดหัวคักมื้อนี้ มาเฮ็ดงานนะพี่น้อง งานร้านใหม่เนาะ มื้อนี้ก็สิเป็นร้านใหม่ บรรยากาศร้านใหม่นี่เนาะ บรรยากาศร้านใหม่เนาะ กำลังเตรียมของลงพี่น้อง กำลังเตรียมของลงมื้อนี้ โอ้ มาต่อแก๊สเนาะ แก๊สก็งง เพราะว่าเพิ่นซื้อมา อันนี้แบบแก๊สทอดเนาะ ถังทอด เฮ้ย บ่แม่น หม้อทอด แต่อันนี้ก็หม้อทอดอีกสองหม้อ อันนี้สองหม้อ มันติดที่ว่าฮูแก๊สมันน่ะ มันอวยคนละข้างเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเบิ่ง ข้างหนึ่งมันอยู่จังซี่เนาะพี่น้องเนาะ ข้างนี้มันอยู่จังซี่ แล้วเพิ่นสิให้ต่อมาอีกหัวหนึ่งนี่ อีกตัวหนึ่งนี่เนาะ อีกตัวหนึ่ง แต่ว่าอันที่ต่อแก๊สนี่ ฮูใส่แก๊สนี่เนาะ นี่ฮูใส่แก๊ส มันแบบมาติดกับอันนี้ มันมาติดกับตัวนี้อีก ผมก็เลยงง เฮ็ดบ่ได้ แล้วก็พื้นที่มันแบบจำกัดเนาะ มันมีอันนี้นะพี่น้อง อันนี้หมายที่ว่าผมสิตัดแหละ ผมสิตัดออกเนาะ ผมสิตัดออก แล้วสิมาลองเฮ็ดอันนี้ ขาโต๊ะนี่ใหม่เนาะพี่น้อง ปวดหัวอยู่มื้อนี้ก็ได้ อันนี้แก๊ส ถังแก๊สที่ว่าใส่ มีสามถังเนาะ อันนี้ก็จะเป็นเตาย่างสเต็กเนาะพี่น้อง ผมสิใส่ประมาณนี้ ว่าจะใส่ประมาณนี้ มันติดซ้ำ ถ้าตัดออกมันก็ติดคือเก่า โอ้ มันบ่ได้ขยับไปสุดเนาะ มันได้แต่ประมาณนี้เนาะพี่น้อง เพิ่นสิให้ได้ประมาณนี้นะ สามอันนะ นี่เลยพี่น้อง เพิ่นสิให้ใส่ได้ประมาณนี้ สามอัน แล้วมันติดที่ว่ามันสิติดกับอันนี้ แล้วก็พื้นที่ข้างนี้บ่พออีกบัดนี้ มันเป็นยังไง ต้องขยับมาสุดเลย ขยับมาสุดเลยเนาะพี่น้อง บรรยากาศในร้าน ภายในร้านเนาะ กำลังเตรียมของลงพี่น้อง กำลังตกแต่งนั่นตกแต่งนี่เนาะ ประมาณนี้พี่น้อง สวัสดี